มารดาครูอาจารย์ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ มามหิทธิกาเอติอัมเห อนุรักขันตุ วันนี้เป็นวันเลิกงามยามดี ลูกหลานทั้งสองจะได้ประกอบพิธี มงคลสมรสเพราะเราเป็นเนื้อคู่กัน
ตาเทวเต
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง
เวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
ภุมมาจายันตุเทวาชระทระวิสเม
ภะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มิโหมิเตชวา ติโรปเตสวะโสจะกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธัสสโรวิโรนิชันทาเนปันติเต อิตมาอุเทตินจานุปกัมมายาสาวินาสันตุสัพพันตรายาภิวินาสันตุ
เริญเสริมบุญบารมีของตนเองจะได้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป จึงได้รัตนาพระภิกษุสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสวัสดิมงคล
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา
สาธุ
วะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพ
เทคายุโกภวังอภิวาทนาสีเลสเน
สมศรัทธา สมศรัทธานี่หมายถึงว่าสองคน จะอยู่ร่วมกันเป็นคู่สร้างคู่สมกัน ต้องมีธรรมะคือสมศรัทธา สมศรัทธาก็คือความเชื่อเหมือนกัน ไปทางเดียวกัน ไม่ใช่คนหนึ่งเชื่อเจ้าอีกคนหนึ่งเชื่อพระ อีกคนหนึ่งเชื่อผีอีกคนหนึ่งเชื่อปีศาจ ถ้าสองคนนี่มีความเชื่อไม่ตรงกันความคิดอีกก็แตกต่างกันเพราะนั้นเราจะอยู่ด้วยกันต้องมีความเชื่อ สิ่งไหนที่เชื่อไม่เหมือนกันก็ยังปรับตัว คนเราถ้ามีความรักมองอะไรอะไรก็น่ารักไปหมดแม้ก็เดินขาเป๋ก็ยังน่ารัก แต่ถ้าคนเราเกลียดนิดเดียวนะเดินดียังไง ก็ยังด่าอีก ช่าง มายาสารถี คนแล้วจะมีความเกลียด เพราะนั้นเราก็จะทำจิตใจ เวลาทำอะไรต้องมีเหตุมีผล ปัญญาใช้ปัญญา อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้โทสะ อันนี้ทำอะไรก็พอพูดอะไรไม่ถูกโผความเปลี่ยนฟางเปลี่ยนฟาง
ยันโต โพธิยามูเลสักยานะ
ลุงและสตรีไปเป็นแม่สีเรือนให้กับนายสมาวิทย์สุพรรณภัย น้องนนท์เหตุผลเพราะเขาเป็นคู่กัน ดังนั้นจึงทำพิธีสู่ขอวันนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรัก กันมานาน แต่ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดเผย เหตุที่ไม่ได้เปิดเผยเพราะ คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าว ก็รู้เท่าเท่ากับญาติพี่น้องอ่ะ รู้เท่ากันไม่จะรู้แตกต่างไป ก็ตกใจเหมือนกัน ดังนั้นก็เลยเปิดซะวันนี้
ได้รับด้วยครับ นี่ ได้รู้ซะบ้าง เอาเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะ นะครับ อันนี้ตามโบราณประเพณีนะครับขออนุญาตนะครับ ครับก็เพราะว่าถ้าไม่มีพ่อแม่วันนี้เราก็ไม่มีเหมือนกันนะครับก็อย่าลืม ญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายเจ้าสาวนะครับนะ นะ อันนี้ก็เป็นเป็นคุณป้าของฝ่าย เจ้าบ่าว ครับก็เรียนเชิญเลยนะครับ
รักคือคำคำนี้ รักคือความอดทนทุกอย่างจริงใจให้กัน รักคือความเข้าใจ รักคือยอมอภัยทุกอย่าง อภัยให้กัน ดังดวงตะวัน ที่ยังยังยืนคู่ฟ้า ความรักจึงบังเกิดมา
โย ไทโย แล้วก็ได้คือบนหุ่นดี ขาว ผมชอบหญิงขาวหมวย ก็ตรงสเปคครับ
ตามแล้วก็ในการที่จะคือหายไปก็ยังกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเป็นคนใจเย็นสิ่งนี้มากกว่าที่ทำให้รู้สึกว่าอยู่แล้วแล้วมีความสุขแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกว่าอยู่แล้วลำบากใจ
คือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา เพราะเราคู่กัน ดังดวงตะวัน ที่ยังยังยืนคู่ฟ้า ความรักจึงบังเกิดมา ให้เป็นภาษา ทางใจ ให้ไว้เพื่อช่วยนำทาง คู่ใจของเรา รักคือยอมมอบใจ รักคือยอมจะไปทุกที่ ไม่มีทิ้งกัน